ลูก อายุสี่สิบสี่ปี ได้สมรสกับชายญี่ปุ่น ชื่ออ่านยากจังเลย ได้เปิดร้านอาหารชื่อว่า บ้านคุณตา ที่จังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ ลูกจำความได้ ว่าพอลูกจำความได้ พ่อกับแม่เนี่ยทะเลาะกันทุกวัน
อ๋อ
เออ จำแม่นจัง
ครับ
ทั้งคู่ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ แม่จะจับปลามาทำอาหาร ก่อนอื่นจะจับตั๊กแตนขุดไส้เดือนเพื่อนำมาตกปลา
อ๋อ
แล้วก็ทำทำนบสองฝั่ง เพื่อกันไม่ให้ปลาออกแล้วก็วิทน้ำให้แห้ง เพื่อจับปลา แม่ชอบทำปลาสด ทำประกอบอาหาร เพราะว่าเนื้อปลาจะหวาน บางทีแม่ก็เอาปูนา โยนเข้าไปในกองไฟเลย
เออ
เวลานึ่งปลา เอาฝาปิด ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ในหม้อคลุกคลัก ถ้าเป็นปลาไหลก็จะเอาเชือกผูกปลาไหลกับเหงือกไว้ ปลาไหลดิ้นบิดตัวจนตัวงอ และก็มัดเอาไว้กับต้นข่อย เอาใบข่อย ลูดเมือกปลาไหลออกแล้วก็สับเป็นท่อนๆลูดทั้งๆที่ยังเป็นๆอยู่ เพื่อเอามาทำผัดเผ็ดบ้าง หลังจากนั้นแม่ก็เลี้ยงเป็ดไปใต้ถุนบ้าน แล้วก็ไปจับหอยโข่งมาให้เป็ดกิน อือหือ ส่วนเวลาสารทจีนหรือตรุษจีนแม่ก็จะให้พ่อเชือดคอเป็ดไก่
อ๋อ
<laughs> พอพ่อจะถอนขนเป็ดที่คอ <laughs> เป็ดมันก็ทำตาปริบปริบ
ครับ
พ่อก็เลยต้องปล่อยเป็ดไป
โอ้
<laughs> โดยไม่เคยเชือดเองเลย
ครับ
แม้แม่เองก็ไม่กล้า แต่ก็ยังไม่เลิกความพยายาม เดี๋ยวเป็ดให้คนอื่นฆ่า
โอ้
แทนตัวทำแบบนี้เป็นประจำ
โอ้
จนกระทั่งพ่อตาย แม่ก็เป็นแม่ครัวต่อไปได้ไม่นานเพราะแพ้ปูน เนื่องจากปูนทำให้ขาบวมแล้วต้องกลับมาค้าขายที่บ้าน แม่กับสามีคนแรก มีลูกชายด้วยกันสี่คน พอสามีคนแรกกลับไปเมืองจีนพร้อมกับลูกชายสองคน คือลูกชายสองคนไปเมืองจีนอีกหนึ่งคนให้ญาติเลี้ยง และอยู่กับแม่เพียงหนึ่งคน แม่จึงไม่ได้เจอลูกชายสามคนแรกอีกเลย แม่เคยบอกว่าอาจจะเป็นกรรมตอนเด็กๆชอบปีนต้นไม้ ไปเอาลูกนกในรังของมัน จึงถูกพรากลูกไป มีบ้างไหมใครซนๆอย่างนี้มึง กับสามีคนที่สองคือพ่อของลูกเอง แม่มีลูกสามคน เป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคน เมื่อมีลูกชายคนโตอายุได้เก้าวัน ก็มีเหตุยกลูกให้เขาไปอีก
อ๋อ
แม่เลิกดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ตอนที่ลูกอายุประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปี เมื่ออายุประมาณห้าสิบปี แม่ก็ป่วยหนัก เพราะใกล้จะหมดเลือด ได้แต่นอนซมทำอะไรก็ไม่ได้ รับประทานอะไรก็ไม่ได้ แม่บ่นว่าแน่นเจ็บหน้าท้องทำอะไรไม่ได้ เป็นเวลาสองอาทิตย์กว่า ต่อมาแม่ก็ประสบอุบัติเหตุ ตอนแม่ทำต้มแกง พลาดตกลงไปนั่งอยู่ในหม้อแกงที่กำลังเดือดอยู่นาน อือหือ กว่าจะลุกได้กระบมไปหมด ต้องทรมานเป็นเดือนๆกว่าจะหาย เนื่องจากเป็นเบาหวานด้วยจึงหายช้า จากนั้นแม่ก็ประสบอุบัติเหตุอีกคือ หน้าแข้งไปกระแทกกับประตูรถสองแถว
อ๋อ
เป็นแผลเล็กๆ แต่ก็เพราะแม่เป็นเบาหวานแผลจึงกลายเป็นหนอง ปวดจนเดินไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาล ถูกคว้านเนื้อออก จากแผลเล็กก็กลายเป็นแผลกว้าง แม่มักจะไปหาพวกเจ้าเข้าทรง บางทีก็ไปขอหวย บางทีก็ไปทำของเล่นของใส่ลูกสะใภ้
โอ้โห
เพราะแม่ไม่ชอบลูกสะใภ้เอามากๆก่อนเสียชีวิตแม่ทรมานเกือบหนึ่งเดือนเพราะวัณโรค
โอ้
เบาหวาน แต่ก็มีพี่สะใภ้ที่คอยดูแล พี่สะใภ้บอกว่าแม่บ่นว่าเจ็บคอถึงท้อง ร้อนไปทั่วเหมือนโดนไฟเผาทั้งวันทั้งคืน อาบน้ำวันละเจ็ดแปดครั้ง อาหารก็ทานไม่ค่อยจะได้ ทานได้แต่อาหารคาวๆเวลาเจ็บปวดจนทนไม่ได้แม่จะทุบที่หน้าอกตัวเองดึงผมตัวเอง ตอนหลังผมร่วงมาก ท้องก็อืดขึ้นป่อง ก่อนเสียชีวิตแม่ได้ขออโหสิกรรมพี่สะใภ้ วันที่เสียชีวิตอาการหนักมากปัสสาวะเป็นเมือกเหม็นคาวมาก หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกอึดอัดอยู่นาน คุณแม่ของพี่สะใภ้ซึ่งเป็นแม่ชีก็มาดูแล แล้วก็ได้เอาสร้อยคอหลวงปู่เหรียญหลวงปู่วัดปากน้ำมาสวมคอ บอกให้แม่ไปดีเถิดอย่ากังวลอะไรเลย แม่นอนอยู่บนตักของพี่ชาย ซึ่งบอกให้แม่นึกถึงบุญ ได้ไปนั่งสมาธิทุกๆวันแล้วบอกแม่ไม่ต้องเป็นห่วง แม่เงียบแล้วก็หมดลมไปสับสนไม่ใช่อ่านอย่างนี้
ไม่ครับ
ตั้งแต่แม่เกิดมามีความลำบากตลอดชีวิต หลังจากแม่เสียชีวิตลูกตั้งใจสร้างพระประธานถวายหลวงปู่วัดปากน้ำให้แม่หนึ่งองค์ เพื่อเอาไว้ประดิษฐานที่วัดปากน้ำ แต่วัดปากน้ำไม่มีที่ประดิษฐานจึงทำพิธีถวาย และก็นำองค์พระประธานไปประดิษฐานที่วัดแถวปราจีนบุรี
ครับ
แถบชายแดน จึงได้มีโอกาสทอดผ้าป่าที่วัดนั้นด้วย ในขณะที่ไปทอดผ้าป่ามีการดื่มสุราสังสรรค์ มีอาการเมาอยู่ที่วัด ลูกเจอเพื่อนท้า จึงจุดธูปสาบานว่า ตอนนั้นเมาแล้วนะ
ครับ
จะช่วยสนับสนุนให้วัดนี้เจริญกว่าเดิม แต่หลังจากนั้นลูกก็ไม่ได้มีโอกาสกลับไปที่วัดนั้นอีกเลย
อ๋อ
หลังจากแม่ตายไปแล้ว ก็ดิ้นรนเลี้ยงชีพมาที่ญี่ปุ่น แล้วก็ได้แต่งงานกับสามีชาวญี่ปุ่น ได้เปิดร้านอาหารไทยเมื่อปีสองห้าสามเก้า มีลูกค้าคนหนึ่งมาโอนเงินเพื่อสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวสององค์ ลูกจะมีความสนใจ เดือนตุลาคมปีสองห้าสามเก้า หลานชายของลูกได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ลูกกลับไปร่วมงานศพหลานชาย เสร็จงานศพก็ได้บอกกับพี่ชายว่ามีวัดชื่อวัดพระธรรมกาย อยู่แถวจังหวัดปทุมธานี มีการสร้างพระประดิษฐาน จึงไปที่วัดได้สร้างองค์พระให้คุณพ่อคุณแม่ และหลาน ในวันนั้นเป็นวันตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายมหาธรรมกายเจดีย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าสามเก้า จากนั้นลูกก็กลับไปญี่ปุ่นเพื่อค้าขายต่อ จะได้รู้จักกับศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว จะได้นิมนต์พระมาทำบุญที่ร้าน ไปร่วมกิจกรรมทอดกฐินผ้าป่าต่างๆสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้คุณพ่อคุณแม่และญาติ ชักชวนลูกค้าให้สร้างองค์พระด้วย จะได้รับหนังสือเดินไปสู่ความสุข ได้อ่านเรื่องคุณยายตามหาพ่อ ทำให้กลัวบาป เพราะลูกก็ขายเหล้าด้วย แล้วก็ดื่มเองมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
เวลาที่ลูกกลับมาเมืองไทยก็ได้ชวนพี่ชายเลิกดื่มเหล้า หันหน้าเข้าหาวัดสั่งสมบุญ บุญที่ลูกได้ทำมาอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ คือ สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวและบอกบุญประมาณห้าสิบองค์
สาธุ
สร้างเสาค้ำมหาธรรมกายเจดีย์
สาธุ
องค์พระแกนกลางทั้งทำเองและบอกบุญประมาณสามสิบองค์
สาธุ
บุญกฐินวิหารหลวงปู่กฐินพระราชสองห้าสี่ห้า
สาธุ
บุญวิหารคุณยายและสร้างบุญทุกๆบุญที่วัดและที่ศูนย์โตเกียวไม่เคยขาดเลย
สาธุ
ปัจจุบันลูกได้เข้ามาสร้างบารมีในศูนย์โตเกียวโดยมีหน้าที่เป็นแม่ครัวหลัก ของที่ศูนย์โตเกียวทุกวัน ลูกมีความตั้งใจจะสร้างบารมีติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณยายพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ จนกว่าจะสุดชีวิต ถ้าลูกมีบุญพอจนถึงวันนั้น ต่อจากนั้นไปก็เป็นคำถาม คุณแม่ของลูกมีบุพกรรมอย่างไรชาตินี้คุณแม่จึงลำบาก และต้องทำปาณาติบาตมากเหลือเกิน คุณแม่ละโลกแล้วไปไหนคะ และทำอย่างไรลูกจะสามารถช่วยคุณแม่อยู่ในภพภูมิ ที่มีความสุขยิ่งขึ้นได้เจ้าคะ ทำไมคุณแม่ไม่ชอบหน้าพี่สะใภ้ในตอนแรก แต่ว่าช่วงคุณแม่ป่วย ก็ได้พี่สะใภ้คนนี้แหละที่คอยดูแล ก่อนจะละโลกคุณแม่ก็กล่าวคำขอขมาพี่สะใภ้ จะมีผลหรือไม่คะ ทำไมลูกที่เกิดกับสามีคนแรกจึงไม่ได้อยู่กับคุณแม่ และทำไมลูกที่เกิดจากสามีคนที่สองคือพ่อของลูกจึงได้อยู่กับคุณแม่คะ คุณพ่อของลูกตอนนี้ละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะ ลูกจะช่วยท่านได้อย่างไร ตอนนี้ลูกไม่สบายมากแขนไม่มีแรง ร่างกายอ่อนเพลียหมอที่ญี่ปุ่นบอกว่า ลูกต้องพักนานหลายเดือนมิฉะนั้นจะไม่หาย แต่ลูกต้องรับบุญเป็นแม่ครัวหลักในกระสุนโตเกียว ลูกควรจะตัดสินใจอย่างไรดี ลูกจะบาปหรือเปล่าคะที่จุดธูปสาบานไว้ที่วัดนั้นแต่ไม่ได้ไปทำทว่าปัจจุบันลูกมาสร้างบุญที่วัดพระธรรมกายแทนเจ้าค่ะ นี่ก็เป็นคำถาม
ครับ
ก็ฝันในฝัน
ครับ
ฝันในฝัน คุณแม่ ตายด้วยวัณโรคเบาหวาน และก็โรคอื่นๆวัณโรคนะไม่ใช่วันละโรค
ครับ
เจ็ดวันเจ็ดโรคไม่ใช่งั้นนะ
ครับ
ตั้งแต่ป่วยไข้ แม่ก็เห็นภาพที่ตัวเองทำปาณาติบาต
อ๋อ
ที่ทำอาหารแบบฆ่าพิสดาร คือต้มเปรตปลาไหล
อ๋อ
เอาปูโยนใส่กองไฟเป็นต้น
ครับ
ซึ่งตัวเองก็ได้รับผลกรรมปัจจุบันที่ประสบอุบัติเหตุ จำได้ไหมตกมาในหม้อแกงเลย
ในหม้อแกงครับ
และทุกข์ทรมานมากก็เพราะกรรมปาณาติบาต ที่ตัวเองทำเอาไว้ในปัจจุบัน จึงได้เห็นกรรมของตัวเองและเห็นคตินิมิตมืดมืด
อ๋อ
แม้ลูกชายจะบอกให้นึกถึงบุญก็นึกไม่ออก เพราะหูอื้อมืดไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วตอนนั้น
อ๋อ
ก็เลยวูบลงไปเลยในมหานรก ขุมที่หนึ่งชื่อสัญชีวะ ตรงนั้นไปก่อน
ครับ
เพราะทำปาณาติบาตมาก ซึ่งจะต้องลงไปอีกหลายขุม
โอ้
เพราะผิดศีลทุกข้อ
โอ้
ทำกรรมหลายอย่าง ผิดศีลหลายข้อนะ
ครับ
ทำกรรมหลายอย่าง แต่ว่าจะเริ่มต้นที่สัญชีวะก่อน
ครับ
สัญชีวะคือขุมที่หนึ่ง ก็ไปเป็นสัตว์นรกตัวใหญ่มหึมาทีเดียว ภูเขาย่อมเล็กๆถูกนายนริยนิรยบาล จำได้ไหมตัวดำใหญ่
ครับใหญ่
นุ่งยักษ์ลังสีดำในมหานรกนี้มืด ร้อน ไฟกับสีดำ ถูกนายนิรยบาลฆ่ามาราธอน
โอ้
ฆ่าแบบมาราธอน
โอ้
คือหลายรูปแบบ เช่น เอามีดสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อ๋อ
แล้วก็ตาย
ครับ
พอกายมาต่อรวมกันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่
ครับ
คือสับเป็นชิ้นชิ้นชิ้น
ครับ
แล้วพออวัยวะต่างๆมารวมกันด้วยอำนาจวิบากกรรม ก็เกิดเป็นกายขึ้นมาใหม่ พอฟื้นขึ้นมาก็ถูกจับโยนลงไปในหม้อที่ฝังอยู่ในพื้นเหล็ก
อ๋อ
พื้นมันเป็นเหล็กใช่ไหม พื้นเหล็กร้อนน่ะ
ครับ
แล้วมีหม้อฝังลงไป
โอ้
เป็นหม้อเดี่ยวยักษ์
อ๋อ
คือเป็นหม้อส่วนตัว
ครับอ๋อ
แต่ว่าตัวใหญ่
โอ้
หม้อใหญ่กว่าตัว
ครับ
ถูกต้มจนเปื่อยจนตาย
อ๋อ
แล้วก็ถูกลากขึ้นมาใหม่
ครับ
พอขึ้นมาก็ฟื้น ฟื้นก็เอา เผากับโยนเข้าไปในกองไฟ
โอ้
กองเพลิงสีดำๆคล้ายโยนปูเข้าไปในเตา
ครับ
พอตายแล้วก็ฟื้นก็ถูกลากเอามาแหวะ
อ่า
ตั้งแต่คอถึงท้อง
อ๋อ
ลากเอาเอาอวัยวะภายในออกมา แล้วก็เอาเหล็กร้อนสีดำใส่ลงไปแทน แล้วเย็บปิด
อ่า
เหล็กร้อนนะ
ครับ
แทนอวัยวะเย็บปิด พอตายแล้วฟื้นก็ถูกถลกหนัง
อ๋อ
ลอกออกไปทั้งตัว
อ่า
<laughs> แล้วก็ถูกเสียบด้วยเหล็ก
อ่า
เอาไปย่างไฟในกลองเพลิงสีดำ
โอ้ครับ
สลับไปมาอย่างนี้หลายรอบ
โอ้
ถึงได้เรียกว่าฆ่ามาราธอน
โอ้
หลายรูปแบบ เอามั่งไหมล่ะ
ไม่เอาครับ
จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้อีกนาน
โอ้
พอพ้นจากนี้ก็ ไปลง ขุมบริวาร ในในสัญชีวะและลงขุมอื่นต่อ
ครับ
ท่องในมหานรก
โอ้โห
ชาตินี้ที่แม่มีชีวิตลำบากและต้องมาทำปาณาติบาตก็เพราะ ชาติในอดีตแม่ทำทานมาน้อยไม่ค่อยจะได้ทำละ
โอ้
ชาตินี้ก็ขาดกัลยาณมิตรแนะนำอีก
ครับ
เพราะชาติในอดีต แม่ไม่ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร
โอ้
คือไม่ทำด้วยตัวเองแล้วก็ไม่แนะนำให้คนอื่นก็ทำ
ครับ
เลยไม่มีบุญที่ชาตินี้จะเจอกัลยาณมิตรไปแนะนำ
โอ
ให้ทำบุญ
้
เพื่อจะได้พ้นจากวิบากกรรม
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ถ้าไม่ได้ทำบุญเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็ บุญนี้ก็ไม่มีโอกาสบันดาลถ้าเกิดเราคิดเองไม่ได้
ครับ
ก็จะไม่มีใครมาช่วยแนะนำให้เราคิด
ครับ
อตรออันตราย
ครับ
แม่ เคยเป็นรากสด
โอ้
คือยักษ์ชนิดหนึ่ง
ครับ
ราก <laughs> รู้จักไหมรากสด
รู้จักครับ
รอสระอากอไก่สอบอสอเสือ
เสือเสือ
ไม่ใช่รากออกมาสด
ครับ จากจนิต
ๆไม่ใช่รากไปเลือดสดๆไม่ใช่นะ
ครับไม่ใช่ครับ
เป็นชื่อยักษ์ชนิดหนึ่ง
ครับ
ดุร้ายมาก
โอ้ โอ้
<laughs> จึงมีใจคอโหด
โอ้
ไม่ได้ก่อนมาเกิดเป็นชาตินี้นะ
อ๋อ
ก่อนมาเกิดมาเป็นมนุษย์ไปลากสดก่อน
โอ้ โอ้
จึงชอบทำปาณาติบาตเหมือนตอนไปรากสด
โอ้
คล้ายๆมะม่วงยังไม่ลืมต้น
ครับ
มันยังไม่ลืม
โอ้
วิญญาณเก่า
ครับโอ้
<laughs> วิญญาณรากสดอยากฟังต่อไหม
ต่อครับ
แม่เป็นคนมักโกรธ แล้วก็พร้อมที่จะโกรธได้กับทุกๆคน
โอ้
ในกรณีกับพี่สะใภ้ เพราะในอดีตเคยเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แต่ผิดใจกันกับเพราะผู้ชาย
อ๋อ
โดยคิดว่าเพื่อนเอามาแย่งแฟนของตัว ทั้งๆที่ผู้ชายไม่ได้ชอบตัวเลย
อ๋อ
แต่ไปชอบเพื่อน
อ๋อ
ชาตินี้ก็เลยไม่ค่อยจะถูกชะตา
อ๋อ
กับ ลูกสะใภ้แต่ว่าโกรธฝ่ายเดียว
อ๋อ
ลูกสะใภ้ก็ไม่ได้โกรธหรอก
ครับ
เพราะชาติที่แล้วก็ไม่ได้โกรธ
ครับ
ชาตินี้ก็ไม่ได้โกรธแล้วก็เป็นสะใภ้ด้วยก็ต้องเอาใจแม่สามี
ครับ
แม่แม่ขออโหสิกรรม ไปแล้วก็ตามกรรมก็เบาบางบ้าง
ครับ
ก็จะต้องรับกรรมนี้ต่อไป คือกรรม จะลดความรุนแรงลง
ครับ
ที่ไปขอขมานะแต่ไม่ได้หมด
ครับ ครับ
เหตุที่ลูกที่เกิดจากสามีคนแรกไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็เพราะว่าเป็นกรรมปัจจุบัน ที่พรากลูกพราก ครอบครัวแม่ลูก สัตว์ต่างๆนะ
ครับ
แล้วก็เอามาทำปาณาติบาตก็มี
ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งสามีคนแรกก็ไปมีภรรยาใหม่แล้วที่เมืองจีน
อ๋อ
กับกรรมที่พราก
ครับ
ชีวิตสัตว์พรากครอบครัวก็ได้
ครับ
คุณพ่อ ส่วนลูกปัจจุบันกับ พ่อ สามีคนที่สองนะ
ครับ
ที่ได้อยู่กับแม่เพราะว่ามีบุญกรรมร่วมกันมา ได้ทำบุญทำกรรมร่วมกัน
ครับ
คุณพ่อของลูกก็ ไปเช่นเดียวกัน ไปตกมหานรกเหมือนกัน
โอ้
แต่ว่าไปเริ่มต้นจากขุมห้าก่อน
อ๋อ
ขุมอื่นเพราะ
ดื่มสุรา
<laughs> ไอ้ตรงนี้แรง
อ๋อ
แล้วผิดศีล ทุกข้อเลย
อ๋อ
แม่น่ะหลายข้อ
ครับ
แต่แม่เริ่มขุมที่หนึ่งก่อน
ครับ
แต่พ่อเริ่มขุมที่ห้าก่อน เป็นสัตว์นรกตัวใหญ่ ถูกนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรด
โอ้
เพราะชอบดื่มสุราเนี่ย
ครับ
ก็ไปได้ของที่ชอบ แต่ว่าแรงกว่าดีกรีแรงกว่า
โอ้ ครับ
ดื่มเข้าไปแล้วละลายตายแล้วก็ฟื้น
อ๋อ
พอฟื้นก็ถูกจับกรอกกันใหม่อย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยๆหมดความชอบเมื่อไหร่ก็หมดการกรอก
อ๋อ ครับ
เนี่ยหมดกรรมเมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างนั้น กรรม ปัจจุบันของลูกสาวที่ส่งมาเนี่ย
ครับ
ที่ปวดแขนมือขวาเมื่อยมีแรง ก็เป็นกรรมปัจจุบันที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารคล้ายๆแม่น่ะแต่ก็ไม่มากเท่าแม่
ครับ
อีกทั้งกรรมขายเหล้า ขายสุรา ทำให้คนอื่นมึนเมาขายความมึนเมา
ครับ
กับดื่มเหล้าเองด้วย
อ๋อ
บวกกับกรรมในอดีตที่เคยเคยเคยใช้มือทุบตี พ่อแม่
อ๋อ
แล้วก็อีกกรรมหนึ่งคือทำแท้ง
อ๋อ
จะแก้ไขได้ก็ต้องทำบุญต่อไปอีก อย่าท้อใจ อย่าน้อยใจนะลูกนะเพราะเป็นคนช่างน้อยใจง่าย
อ๋อ
ให้ทำใจให้ผ่องใส ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย บุญก็จะได้ช่องเข้าไปช่วยแก้ไขหนักก็เป็นเบาเบาก็หาย แต่ถ้าใจขุ่นมัวท้อใจเอ่ยน้อยใจเอ่ย ไม่ทำบุญเอ่ย บาปจะได้ช่องจะหายช้า ถ้าทำใจดีๆให้ใจใสๆ อยู่ในบุญบุญก็จะช่วยให้เจอหมอดียาดี
ครับ
และต้องอดทนในการสร้างบารมี เพราะยังมีระเบิดเวลาอีกหลายลูกนะลูกนะ
อ๋อ
ที่ทยอยกำลังจะส่งผลอยู่
อ๋อ
นี่มันระเบิดไปลูกนึงก่อน
อ๋อ
นี่อีกหลายลูก แต่ถ้าอยู่ในบุญบุญก็จะช่วยพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้
ครับ
แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่ากังวลใจไปนะลูกนะ ให้สู้ชีวิตต่อไปโดยการทำแต่สิ่งที่ดีๆสมาทานศีลทุกวันนะจ๊ะ จะได้พ้นจากวิบากกรรม
ครับ
แล้วก็อยากจะไปช่วยอยากช่วยตัวเองก็ดีอยากช่วยพ่อช่วยแม่ บุญธรรมดาเนี่ยมันไปไม่ถึงนะลูกนะ พ่อกับแม่อยู่ในมหานรก ต้องบุญพิเศษ ไปด้วยอาการพิเศษช่วยด้วยวิธีพิเศษคือต้องเข้าถึงธรรมกายถึงพระรัตนตรัยในตัว
ครับ
แล้วก็ศึกษาพระอาวิชาธรรมกายเหมือนคุณยายอาจารย์ของเรานั่นแหละ
ครับ
จึงจะไปช่วยได้ที่สาบานไว้ว่าจะไปทำบุญวัดนั้นน่ะ สาบานไว้ที่ไหนก็อย่าลืมไปทำที่นั่นด้วยนะลูกนะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นจะเสียสัจจะ
อ๋อ
ถ้าเราทำแล้วไปทำวัดนั้นแล้วเราก็จะได้สบายใจ
ครับ
ว่าเราได้ ให้สัจจะเอาไว้แล้วเราก็ต้องทำแล้วก็ทำที่วัดพระธรรมกายควบคู่ไปด้วย
ครับ
ก็จะได้บุญมหาศาลนะจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าท้อใจนะลูกนะ อย่าน้อยใจ เคืองแค้นในโชคชะตาอะไรเลย สร้างบุญต่อไปเจอวิบากกรรมแล้วก็อดทนเอา บุญแล้วก็ทำ ทำให้มันสม่ำเสมอแล้วอธิษฐานจิตไปเรื่อยๆปฏิบัติธรรมะไปทำใจให้ใสๆอย่าขุ่นมัว แล้วเราก็จะได้พ้นวิบากกรรม
ครับ
หลวงพ่ออยู่ทางนี้ก็จะช่วย อธิษฐานจิตให้ลูกได้เข้าถึงธรรมะเร็วๆนะลูกนะ
สาธุ